วิธีต่อไปเป็นการเช็คพจน์นะครับ ดูข้อที่ 4 นี้ ขั้นที่ 1 นักเรียนไปดูที่ตัวท้าย ตัวท้ายคือบวก 6 ตัวท้ายบวก 6 อะไรคูณกันนอได้บวก 6 เครื่องหมายต้องเหมือนกันครับ เครื่องหมายต้องเหมือนกัน ไม่บวกกับบวกก็ลบกับลบแหละครับ เพราะฉะนั้นตัวที่จะตัดทิ้งคือตัวไหนได้บ้างที่ตัดทิ้ง ตัวตัดทิ้งคือขอไข่กับงองูนะครับ มาดูที่กอไก่ 2คูณ3เป็น 6 ถูกต้องนะครับ ลบ2คูณลบ3ได้ 6 ก็ถูกนะครับ ต่อไปไปเช็คพจน์หน้าซิพจน์หน้าเช็คยังไง เอาตัวหน้าคูณตัวหน้าครับ 3 2 เป็น 6 x กำลัง 2 3คูณ2เป็น 6 x กำลัง 2 ก็ยังถูกเหมือนกันนะครับ พจน์หน้าพจน์หลังถูกอะไปที่พจน์กลางครับ เอาตัวใกล้คูณตัวใกล้2คูณ 2x ได้ 4x เอาตัวไกลคูณตัวไกลครับ 3 3 9 เป็น 9x รวมกันได้ 13x นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือกอไก่นะครับ ส่วนข้อคอควาย ลองเช็คพจน์กลาง ลบ2คูณลบ2คูณ 2x เป็นลบ 4x ไกลคูณไกลลบ3คูณ3เป็นลบ 9x รวมกันได้ลบ 13x ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ นี่คือวิธีการเช็คพจน์ครับ